สวัสดีครับผมช่างหนุ่มนะครับผม มีพี่น้องนะครับถามเข้ามานะครับผมเอ่อในกรณีที่นะครับทำสีเสร็จแล้วนะครับ หลังจากพ่นแลกเกอร์อะไรทุกอย่างเสร็จแล้วเงาแวบเลยนะครับ พอผ่านไประยะหนึ่งทำไมมีเส้นกระดาษทรายโผล่ขึ้นมานะครับ อันนี้จากประสบการณ์ของผมเลยนะครับ เส้นกระดาษทรายที่โผล่นะครับ เส้นกระดาษทรายในที่โผล่ในที่นี้คือเส้นกระดาษทรายเบอร์หยาบนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ไม่มีอะไรนะครับ นอกจากเบอร์หยาบนะครับ เบอร์หยาบที่นี้นะครับ หมายถึงเส้นกระดาษทรายเบอร์ ที่ที่ต่ำกว่า สองร้อยสี่สิบ นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อย หรือ แปดสิบ นะครับ ไม่ว่ามันจะอยู่บริเวณไหนของชิ้นงานนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ใต้ชั้นสีโป๊นะครับ หรือว่าอยู่บริเวณสีโป๊นะครับ มันจะเกิดเส้นกระดาษทรายขึ้นมาหลังจากพ่นสีเสร็จอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เส้นกระดาษทรายที่ว่านี้นะครับ ต้องไม่มีนะครับ มองไม่เห็นนะครับ ก่อนที่จะพ่นสีรองพื้นลงไปนะครับ นั่นหมายถึงนะครับ ก่อนที่จะโป๊สีโป๊ตัวนี้ลงไปนะครับ เส้นกระดาษทรายบริเวณขอบที่สีโป๊บางๆเนี่ยนะครับ บริเวณนี้นะครับ ผมขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์สองร้อยสี่สิบนะครับ บริเวณด้านในที่มีสีโป๊หนาๆนี้จะขัดด้วยแปดสิบหรือหนึ่งร้อยยี่สิบอะไรก็ขัดได้นะครับ ในบริเวณนี้ซึ่งมันมีสีโป๊คุมไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเส้นกระดาษทรายบริเวณขอบนะครับ ที่มันโผล่หลังจากพ่นแลกเกอร์เสร็จไป สองสาม วันนะครับนะครับ ในบริเวณนี้นะครับ ก่อนที่จะโป๊สีโป๊ทับลงไปนะครับ สมมตินะครับ ผมขัด แปดสิบ ในบริเวณกลางนะครับ แล้วก็ขัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ในบริเวณถัดออกมาอีกเล็กเล็กน้อยนะครับ แล้ว สองร้อยสี่สิบ ผมก็ขัดบริเวณด้านนอกนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเปิดแผลใหญ่อยู่ สาม เบอร์ด้วยกันนะครับ แปดสิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ สองร้อยสี่สิบ นะครับ แปดสิบ อยู่วงในนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่ตรงกลางนะครับ แล้ว สองร้อยสี่สิบ จะอยู่วงนอกนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ทีนี้นะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราเปิด สองร้อยสี่สิบ ข้างล่าง เวลาเราขัดขอบสีโป๊จบบางๆอย่างนี้นะครับ มันก็จะไม่เห็นรอยกระดาษทรายที่มันเป็นเบอร์หยาบนะครับ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการขัด ในการขัดลักษณะที่เราใช้เบอร์หยาบเป็นเบอร์ เป็นเบอร์ต้นขัดนะครับ เวลาขัดเบอร์ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ร้อยยี่นะครับ พยายามให้มันอยู่ในแผลสีโป๊ที่มันมีความหนาเข้าไว้นะครับ เราอย่าขัดเบอร์ร้อยยี่สิบเลยออกมาฝั่งนี้นะครับ ถ้าเบอร์ร้อยยี่สิบขีดบริเวณนี้นั่นนะครับ มันก็จะเป็นเส้นกระดาษทรายหยาบนะครับ เราก็ต้องแก้ไขด้วยการขัดเบอร์สองร้อยสี่สิบลบอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าเราไม่ขัดนะครับ เส้นกระดาษทรายพวกนั้นมันก็จะไปโผล่อีก ในตอนที่พ่นแลกเกอร์เสร็จอีกอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสรุปง่ายๆนะครับ ก่อนที่จะพ่นสีรองพื้นลงไปนะครับ ไม่ว่าเส้นกระดาษทรายจะอยู่บนสีโป๊หรืออยู่บนหน้าแลกเกอร์นะครับ ห้ามมีเส้นกระดาษทรายที่มันต่ำกว่าเส้นเบอร์กระดาษทรายสองร้อยสี่สิบนะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับไม่ว่าจะเป็นอยู่บนเนื้อสีโป๊เองนะครับแล้วก็อยู่ใต้ชั้นสีโป๊ก็ดีนะครับเห็นไหมครับ มันจะไม่มีเส้นกระดาษทรายที่มันเป็นรอยเบอร์หยาบเลยนะครับเส้นเบอร์เบอร์ข้างล่างข้างล่างตรงนี้นะครับก็คือเส้นเบอร์สองร้อยสี่สิบเห็นไหมครับเวลาสีโป๊มันมาต่ออย่างเงี้ยมันก็เนียนและบางแล้วก็มองไม่เห็นเส้นกระดาษทราย นะครับแบบนี้ก็ไม่มีเส้นกระดาษทรายโผล่แน่นอนเพราะว่าไม่มีเลยนะครับไม่เห็นเลยนะครับแต่ว่า พี่น้องท่านไหนที่คิดว่านะครับที่มันมีกระดาษทรายขีดอย่างนี้เบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบที่มันหลงเหลืออยู่แล้วไม่ขัดออกคิดว่าสีพื้นจะกลบได้นะครับ กลบได้นะครับลองดูนะครับผมนี่แหละครับก็อย่างที่พี่น้องคอมเมนต์ผมมาว่าทำไมเส้นกระดาษทรายมันโผล่ก็เพราะว่าเราหลงเหลือและทิ้งไว้นี่เองเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องขัดออกให้หมดนะครับถ้าไม่อยากให้ปัญหานั้นมันเกิดขึ้นมานะครับให้มันได้ผิวแบบนี้นะครับ นี่ เส้นกระดาษทรายตรงนี้คือสองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบจบแล้วนะครับจบแล้วนะครับเราจะไม่ลงไปละเอียดกว่านี้นะครับเราสามารถจะพ่นสีรองพื้นคลุมตรงนี้ได้เลยนะครับบริเวณขอบๆตรงนี้เราก็อาจจะขัดเบอร์สี่ร้อยเพิ่มนะครับเพื่อให้ละอองสีรองพื้นเนี่ยมันมาตกอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมนำเอามาฝากนะครับ อาจจะมีประโยชน์กับพี่น้องไม่มากก็น้อยนะครับผมสงสัยเรื่องงานซ่อมสี ทักถามไถ่เข้ามาได้นะครับผมโอเคครับช่างหนุ่มสวัสดีครับ